ก็ อันนี้เดี๋ยว จะมาสอนวิธีการสร้างทหารทีละเลเวลนะคะ วิธีการสร้างทหารทีละเลเวลอ่ะ มันจะทำได้ต่อเมื่อค่ายทหารแต่ละค่ายเราอะค่ะ มันสร้างทหารได้เลเวลสูงสุดไม่เท่ากันเนาะ อย่างอันนี้ค่าย 17 ใช่ไหมคะ มันสร้างสูงสุดได้แค่เลเวล 6 เพราะว่าถ้าค่าย 7 อะมันต้องใช้ 20 เนาะ อย่างอันเนี้ยมันก็ 20 ก็จะสร้างสูงสุดได้ 7 ใช่ไหมคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นค่าย 25 เนาะ มันก็จะสร้างสูงสุดได้เลเวล 8 ใช่ไหมคะ พอเลเวล 8 อะต้องใช้ 24 ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีแบบหลายเลเวลนะคะ อย่างเงี้ยมี 6 7 แล้วก็ 8 เนาะ ถ้าเราจะอัพแบบเอา 6 ขึ้นมาเป็น 7 วิธีการก็คือ อันเนี้ยเราต้องสร้างค่ายทหาร สร้าง 6 อะจากค่ายนี้ แต่ก่อนหน้านี้ที่เราอยากได้แบบ level up แบบเยอะๆก่อนหน้ากิจอะ เราก็ค่ายเนี้ยเราก็จะสร้าง 5 ใช่ไหมคะ สร้าง 5 เสร็จปุ๊บ พอได้ 5 เราก็จะเอามาอัพ 6 ที่ค่ายนี้นะคะ แต่อันเนี้ยมันใกล้จะจบกิจแล้ว เราก็คิดว่าเราคงไม่รอสร้าง 5 แล้ว เราก็จะสร้าง 6 ไปเลยนะคะ เสร็จทีนี้อันนี้มันสูงสุดมันสร้างได้เป็น 7 ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเราเอา 6 มาโปรโมทเนี่ย เวลามันโปรโมทอ่ะ มันก็จะโปรโมทเป็นอันสูงสุดของค่ายที่สร้างได้ มันก็จะโปรโมทได้ 7 เลย อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็พอโปรโมทได้ 7 เสร็จปุ๊บ เราก็เอา 7 ที่เรามีเนี่ยนะคะ มาโปรโมทขึ้นเป็นค่าย 8 นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเราได้แต้มอ่ะ เราจะได้จาก สร้าง 6 อันที่ 1 แล้วก็ 6 เป็น 7 อันที่ 2 แล้วก็ 7 เป็น 8 อันที่ 3 มันจะได้ทั้งหมดเนี่ย 3 มันจะได้ทั้งหมด 3 คะแนน 3 รอบนะคะ จากทหารแค่กองกองเดียว ดีกว่าการที่เราจะไปสร้างทหารรวดเดียวเป็นเลเวล 8 ไปเลย อันนี้ก็คือวิธีการอัพนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีแบบต่ำหลายๆอัน แล้วก็ในค่ายทหารนะเรามีเลเวลแต่ละเลเวลของแต่ละค่ายอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เท่ากันนะ ก็จะสามารถใช้วิธีการสร้างแบบนี้ได้นะคะ โอเค